ไกด์ไลน์เปลี่ยนชีวิต จากดร.บอนนี่ ซาร่า พระเจ้าทรงช่วยคุณได้ เรื่องราวจาก Preacher บอนนี่ ซาร่า สวัสดีครับ guideline Thailand เรื่องราวเปลี่ยนชีวิตโดยผู้ประกาศข่าวประเสริฐหรือ FEBC Christian Media ผมศักดิ์ศิลาพรหมรัตน์ คุณเชื่อหรือไม่ว่าก่อนที่คุณจะเรียกพระองค์ทรงได้ยินก่อนที่พวกเขาจะเรียกเราจะรับสายในขณะที่พวกเขายังพูดอยู่เราจะได้ยิน วันหนึ่งคานศิษยาภิบาลหรือผู้นำฝ่ายวิญญาณกำลังเคาะประตูบ้านผู้หญิงคนหนึ่งในเมืองของเขาไม่ใช่ทุกคนที่จะดีใจเมื่อได้เห็นเขา เมื่อเคาะประตูบ้านมีผู้หญิงมาเปิดประตูอย่างก้าวร้าวแล้วถามว่า อะไร คานทักทายเธอว่าสวัสดีครับ ฉันมาบอกคุณเกี่ยวกับคริสตจักรที่เรากำลังสร้าง เธอคนนั้นมองตาคานแล้วพูดว่า ฉันไม่อยากให้ผู้ชายที่ใส่ชุดเดรสมาบอกฉันว่าควรใช้ชีวิตอย่างไร และกระแทกประตูใส่คาน ซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณ แล้วเดินออกไปด้วยความหวาดกลัวเล็กน้อย แต่เสียงภายในของคานได้บอกว่าเคาะประตูอีกครั้งสิ เขาคิดในใจว่าพระองค์คงล้อเล่นแน่นอน แต่แล้วเขาก็กลับไปที่ประตู คราวนี้ผู้หญิงคนนั้นผลักประตูเปิดออกพูดด้วยเสียงดังทั้งน้ำตาว่า ฉันบอกคุณไปแล้วครั้งหนึ่งและสองครั้งว่าให้ไปซะ และกระแทกประตูอีกครั้ง2 สัปดาห์ต่อมาคานกำลังเดินไปทั่วละแวกบ้านของเขาเพื่อภาวนาอธิษฐาน เมื่อเขาเกิดความรู้สึกมีบางอย่างสะกิดบังคับใจอย่างแรงกล้า ที่จะเคาะประตูเดิมนั้นอีกครั้ง เขาพูดกับพระเจ้าว่าพระองค์ล้อเล่นอีกแล้วแน่นอน แต่เขาก็ตัดสินใจเคาะประตู ครั้งนี้แตกต่างออกไปผู้หญิงคนนั้นพูดออกมาว่าโอ้ เป็นคุณเอง ฉันพยายามตามหาคุณ มีบางอย่างที่ฉันต้องบอกคุณ คุณรู้ไหมว่าเมื่อคุณเคาะประตูบ้านฉันและฉันรู้สึกโกรธมาก ฉันถูกพี่ชายข่มขืน และฉันอยากตาย ฉันตัดสินใจว่าวันนั้น วันที่คานเคาะประตูนั้น ฉันมีวอดก้าหลายลิตรมียาเม็ดสารพัดชนิดฉันตั้งใจจะกินมันทั้งหมดและตายไป หลังจากที่ฉันกระแทกประตูใส่คุณแล้วนั้นฉันก็ภาวนาฉันพูดว่าโอ้พระเจ้าถ้าพระองค์อยู่ที่นั่น โปรดส่งคนนั้นกลับมาอีกครั้ง แล้ววันนี้คุณเคาะประตูดังนั้นฉันจึงอยู่ที่นี่ พระคัมภีร์บันทึกคำสัญญาของพระเจ้าว่า ก่อนที่คุณจะเรียกเราจะตอบขณะที่เขาพูดอยู่เราจะฟังนี่คือพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่65ข้อ24เป็นพระสัญญาที่เป็นไปได้สำหรับทุกคนทั้งที่เชื่อและไม่เชื่อพระเจ้าพระองค์ทรงสัญญากับคุณและทุกคนที่ได้ยินเช่นเดียวกันในวันนี้จากเรื่องเสียงเคาะประตู พี่น้องครับ พระเจ้าทรงมีพระสัญญาที่แน่นอน และพระองค์ทรงได้ยินก่อนที่เราจะร้องเรียก พระองค์ทรงตอบเมื่อก่อนที่เราจะพูดเสียอีก นี่คือความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่มีต่อมวลมนุษยชาติ โดยเฉพาะผู้ที่เชื่อและจะนำไปใช้ในชีวิตให้เกิดผล และมีกำลังใจในการวิงวอนอธิษฐาน บางครั้งการประกาศหรือการกระทำอะไรสักคนหนึ่งที่ดีนั้นมันยาก แต่ว่าพระองค์ทรงมีแผนการ พระองค์ทรงเตรียมสิ่งที่ดีและการเกิดผลไว้แล้ว อย่างเช่นในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อใช่ไหมครับ แต่ว่าไม่ใช่ มันเป็นสิ่งที่พระเจ้าเองเมื่อได้ยินคำเสียงร้องทูลของผู้ที่ร้องทูล พระองค์ทรงได้ยินก่อนแล้ว และเมื่อมีผู้คนที่เป็นคนของพระเจ้าไปบอกข่าวดี ไปบอกสิ่งที่บางครั้งมีบางอย่างที่พระเจ้าต้องการให้บอก แต่เมื่อเราได้ไปบอกและทำในสิ่งที่พระเจ้าให้ทำ เราก็จะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเหมือนกับคานซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณคนนี้ ข้อคิดวันนี้ครับ พระเจ้าทรงได้ยินแม้เราไม่ได้พูด แม้แต่คิด พระองค์ก็ได้ยิน เมื่อพระองค์เคาะประตูที่ใจของคุณจงรีบเปิดให้พระองค์ แล้วพระองค์จะเปิดประตูเข้าไปหาคุณ แล้วพระองค์จะปิดประตูแห่งความร้าวใจ ความทุกข์ใจ และจะปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระจากการถูกจำจองในความทุกข์ทรมานต่างๆ และเราจะพบชีวิตแห่งชัยชนะ ถ้าพี่น้องเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเป็นพระพร สามารถส่งต่อให้ผู้อื่นได้โดยไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ติดตามเราได้ทุกช่องทางของผู้ประกาศข่าวประเสริฐ หรือ FEBC Christian Media วันนี้ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ